สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้เป็น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ราคาอยู่ที่ห้าแสนห้า อ่า ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับ ข้างหน้าเป็นใบมีดด้านหน้า ด้านหลังเป็นผานหกนะครับผานหกใบยี่สิบสี่ มาดูไมล์ครับไมล์เท่าไหร่ครับ เปิดสวิตช์หน่อย หนึ่งพัน หนึ่งพันก็อีกเท่าไหร่นะครับเนี่ย
ห้าสิบสาม
หนึ่งพันห้าสิบสามชั่วโมงนะครับนะ ราคานี้ยังต่อรองได้ส่งฟรีให้สามร้อยกิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับด้านหลังเป็นผานตาช้างเลยนะ สภาพสวยๆเลย สตาร์ทแล้วลองขับดูครับ ติดง่ายครับ ด้านหลังก็ไวนะครับด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็ไวไปเลย ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับคันนี้ครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งสามหกห้าห้าเก้าเก้าเจ็ดครับผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับวันนี้มารีวิวที่อู่ใหม่นะ นี่ครับอยู่ด้านในทางเข้าวังบัวเลยนะครับคันนี้ครับ นิ่มๆครับ นิ่มๆเลย โอเคพอที่นี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ